สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่นจนขนลุกติ๊ก กลิ่นสีทำนายดวงลิซ่า BLACKPINK โดยไม่รู้มาก่อนแต่ละข้อตรงเป๊ะถือเป็นคนบันเทิงอีกคนหนึ่งที่ดูดวงแม่นมากๆสำหรับติ๊ก กลิ่นสีพิธีกรตลกชื่อดังที่ล่าสุดเจ้าตัวไปเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมพิธีกรอย่างเจนนิเฟอร์ คิมเลยอยากลองของท้าพิสูจน์ความแม่นของติ๊กให้ดูดวงสดกลางรายการโดยมีเพียงเลขวันเดือนปีเกิดของบุคคลนิรนามเท่านั้นโดยติ๊กทายดวงของบุคคลปริศนาดังนี้พื้นดวงและอุปนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 27 มีนาคม 2540 เกิดวันพฤหัสบดีคนนี้นะเขาพลัดพรากมาตั้งแต่เยาว์วัยเขาเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งและเป็นคนคิดการใหญ่เขากล้าตัดสินใจที่จะไปต่างแดนเพื่อไปทำงานกับคนต่างชาติเป็นงานเกี่ยวกับตัวเขาโดยเฉพาะเรียกง่ายๆเป็นศิลปินคนนี้ดังนิสัยเขาดูแล้วเป็นคนโอเคนะเป็นคนมีเหตุมีผลมีหลักการพอสมควรซึ่งเจ้าของพื้นดวงที่ทางรายการเลือกมานั้นคือวันเดือนปีเกิดของไอดอลสาวลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK นั่นเองต้องยอมรับเลยว่าแม่นยำมากจนขนลุกเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ